ต้องครับ
มากันที่คุณไกรสรดีกว่านะคะ สามีของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์คือต้องบอกเลยว่าก็จริงๆข่าวนี้เงียบไปนานแล้วนะเรานึกว่าครอบครัวนี้ทุกอย่างจะแบบโอเค happy ending
ก็จำได้ว่าล่าสุดเนี่ยทางคุณเพชรเองก็มาขอโทษคุณพ่อแล้วก็ดูเหมือนกับแบบรักกันดีทุกอย่างแต่ยังไงนะครับวันนี้
ค่ะ คือตอนนี้ก็ไม่ได้บอกว่าไม่รักกันดีแต่ว่าดูแบบเหมือนมีอะไรเกิดขึ้นภายในครอบครัวอีกแล้วตามที่คุณไกรสรได้โพสต์ใน Facebook นี้ค่ะ
ครับ
แม้จะยังไม่มีเหตุการณ์ลี้ลับเกิดขึ้นในวันใกล้ครบรอบ 23 ปีที่ราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์จากไป แต่ True Inside ก็มีเรื่องราวของไกรสรแสงอนันต์และเพชรสรภพสามีรวมถึงลูกชายของราชินีลูกทุ่งมาเล่าให้ฟังค่ะเพราะหลังจากที่ทั้งคู่ปรับความเข้าใจกลับมาเป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว
ล่าสุดนะครับในวันที่ 4 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับคุณไกรสรเองก็มีการโพสต์ข้อความใน Facebook ส่วนตัวถึงภรรยาที่ล่วงลับไปแล้วนะครับก็เล่าความในใจว่าตัวเองเนี่ยรู้สึกเป็นห่วงลูกชาย ที่กำลังมีปัญหาอยู่นะครับระบุไว้ว่าชีวิตของลูกหลังจากที่กลับมาหาพี่แล้วดูเหมือนจะดีราบรื่นไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง ยิ่งพี่ใกล้ชิดกับลูกมากมากเพียงใดนะครับพี่ยิ่งสัมผัสได้มากว่าลูกยังมีความไม่สบายใจอยู่มากเกี่ยวกับสังคมนะฮะการงานที่ทำอยู่นะครับนี่ก็ใกล้วันครบรอบนะครับวันที่หนูจากไปแล้ว เรื่องนี้พี่คงเล่าให้หนูฟังได้คนเดียวนะครับหนูจะต้องช่วยลูกนะหนูมีอำนาจพิเศษอำนาจแห่งความรักที่มีต่อลูกทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่ให้ลูกรู้ว่าหนูอยู่ใกล้ๆให้ลูกได้ผ่านพ้นเหตุการณ์ครั้งนี้ไปด้วยนะพี่นอนไม่หลับทั้งคืนแล้วก็ทิ้งท้ายด้วยประโยคที่ว่า รักหนูนะพี่ปุ่มครับ
ซึ่งหลังจากข้อความใน Facebook ถูกแพร่กระจายออกไปก็มีชาวเน็ตมากมายแสดงความเห็นในหลากหลายแง่มุมค่ะ <laughs> ก็ฟังดูแล้วมันแบบ มันเหมือนทะแม่งทะแม่งอยู่นะคะ
คือถ้าเกิดว่าคุณพุ่มพวงอ่าน Facebook ได้ผมโอเค แต่เผอิญคุณพุ่มพวงอาจจะไม่ <laughs> ใช่ไหม
เฮ้ยสตีฟจ็อบส์เขาไปอยู่ด้วยกันแล้วหรือไง อาจจะมี iPhone ใช้กันแล้ว <laughs> อันนี้เราเล่นนะคะแต่จริงๆแล้วคือจะบอกว่าที่บอกทะแม่งทะแม่งเนี่ยน่าจะมีปัญหาอะไรเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นอีกหรือเปล่า
ครับ แต่ผมก็กลัวเดี๋ยวก็จะคือเอาจริงนะผมก็แค่กลัวว่าจะเป็นประเด็นอีกเพราะตอนนี้นักข่าวก็จะถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องเพชรเหรอ
ก็ใช่ไง แต่ที่บอกว่าการโพสต์เนี่ยจริงๆแล้วหญิงว่านะคุณไกรสรไม่ได้อยากจะพูดถึงคุณพุ่มพวงโดยตรงหรอกอาจจะแบบรำพึงรำพันไงแล้วก็มาระบายออกทาง Facebook อย่างนี้ เนาะ
ครับมา
อ่ะ